ลาภหรือดาวตลกน้องเต๋า เดิมนั้น มีพี่น้องด้วยกัน3 คน คนแรกคือนายอัธพล หรือมนเสกยังมีชีวิตอยู่ บุคคลที่สอง นางสาว พิรุณพร หรือน้องฟางล้านละมุน ยังมีชีวิตอยู่ บุคคลที่สามอโณทัยอเนกลาภหรือที่รู้จักกันดีน้องเต๋าผู้วายชน เราจะขอกล่าวประวัติคุณงามความดี ได้เงินมาเท่าไหร่ ให้พ่อให้แม่ สร้างบ้านสร้างฐานะ ทำดีมาโดยตลอด เงินอีกครึ่งที่เหลือ เที่ยวกะหรี่ เพื่อเที่ยวซื้อกะหรี่ปั๊บเพื่ออนุรักษ์กะหรี่ ของไทยเอาไว้ อยู่มาไม่นานวันที่ 31 ธันวา ได้เกิดอาการแน่นหน้าอก ได้นำตัวส่งโรงพยาบาลราชธานี หมอได้ทำการยื้อชีวิตอย่างสุดฝีมือ แต่แล้ว ยมบาลช่างใจร้าย มาฉุดเอาร่างของอโณทัยไป ท่านผู้เกียรติครับ ช่วยยืนไว้อะไรเป็นเวลา1 นาที
แวว
ตายแล้ว เปลี่ยนเรื่องเล่นสลิเกตายแล้ว
โอ้โห
เจ้าพี่หรือยัง
กูกล่าวประวัติให้นะ
บ้าบอคอแตกเลยเหรอ
ประกาศเชียร์
มึงไปจับไว้มึงจะฟันแล้ว
ได้เลยเพื่อน
เจ้าพี่อริยะช่วยผมฉันด้วย ฉันไม่ได้ผิด
หวังจะเอาชีวิตของนาง
ฆ่าฉันเลย ช่วยด้วย
ไอ้ไก่ไอ้กบเหรอใครเรียกวะ ว่ายังไงปาบาน
แม่พนาย
หนีไป
ไว้มาช่วยแล้ว
ใจเย็นก่อน
ไปกับ